สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ พาแม่บ้านเขามาตกปลา วันว่างครับ ออกจากนอกบ้านมาชิงหลิวนะครับ ดูบรรยากาศตรงนี้เขาจะเรียกเป็นหาดหินเก้งนะครับ ช่วงนี้น้ำกำลังลง นะครับกับบรรยากาศดูดิ หินโผล่โดดเด่หมด นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูทุกท่าน พาทุกท่านไปดูนะครับว่าแม่บ้านเขาจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ ช่วงนี้น้ำกำลังลงครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปนู่น ปลาอะไรมั่งได้มั่งยัง ก็เป็น วันพักผ่อนนะครับ สบายๆวันว่างหลังจากที่ไม่ได้ออกทะเลก็จะนะครับ มาชมบรรยากาศยามเย็นๆครับ ตรงนี้เขาจะเรียกเป็นหาดหินเก้งนะครับ มีปลานะครับ บางวันนะครับก็จะมีคนเขาใส่ตะข่าย ตัวนู้นก็จะเป็นเขากำลังหาหอยแทงปูกันอยู่ นะครับช่วงนี้น้ำ ฤดูกำลังจะเปลี่ยนนะครับน้ำลง ตอนกลางคืน นะครับ เห็นป่ะ ชิงหลิว ครับน้ำมันขยับลงครับตอนนี้เดี๋ยวไปดู นี่กติเป็นเหยื่อกุ้งนะครับที่ ใช้มาทำเหยื่อนะครับนี่เป็นเหยื่อกุ้ง กระติกใส่ปลาไปดูปลาว้าว ได้อยู่นี่ นี่ครับ ปลาที่ได้เนาะ ปลาอะไรเนี่ยเห็ดโคน เห็ดโคนครับ เห็ดโคน ได้เนี่ยข้างปานตัวไม่ใหญ่ ข้างปานครับ ได้กินได้ทอดอยู่ ครับนี่ครับแล้วก็จะเป็นปลาในออดแอด ข้างปาน นะครับก็บรรยากาศแค่นี้นะครับนะ วันว่างๆ นะครับความสุข ของหลายๆคน นะครับอยู่กับทะเล นะครับมาตกปลาชิวๆครับ ตรงนู้นหาหอยกันเพลินเลย ยามเย็นๆครับ ชิวๆ ครับวันนี้อยู่บ้านครับผมก็เลยพาแม่บ้านเข้ามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ทุกครั้งนะครับ บางทีผมมาก็จะเห็นพวก ที่คนก็มาตกปลาก็ ตรงหัวโขด ตามโขดหัวหินนะครับ อย่างสมมุติว่าอย่างนู้นนะครับ เนาะ เขาจะใช้เบ็ดนะครับ มาตีหมึกยามเย็นๆนะครับมันก็ตกปลา ได้มั่งไม่ได้บ้างนะครับ สำหรับคนที่ชอบนะครับ นี่ครับบรรยากาศ แคมปิ้งได้ครับนะตามชายหาดตรงนี้ครับ นะไม่มีใครว่านะครับ ตรงหาดหินเก้งนะครับ แคมปิ้งได้สำหรับสายแคมปิ้ง ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นหมู่ซากเรือ ที่ว่ามันผุพังแล้วมาเกยหาดนะครับ ชายหาดก็จะมีพวกปูลมโอ้ตอนเย็นๆเนี่ยเยอะครับ นะวันไหนว่างๆเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ชมกันนะครับ ว่าการหาปูลมนะครับ วิธีชาวบ้านแถวนี้เขาหาปูลมนะครับ บางท่านก็กินบางท่านก็ไม่กินนะครับ เดี๋ยวจะมาทำการจับปูลมให้ดูนะครับ ใช้กระป๋องนะครับ ขุดดินฝังกระป๋องแล้วก็ใช้กะปิมาทานนะครับ จะดูว่าเยอะแค่ไหน นะครับ นี่แหละตรงนี้แหละที่พา นานาเขามาตกก็เป็นพวก ไอ้ดักนะครับ แล้วก็ตอนเย็นๆก็จะมีพวก หลายๆอย่างนะครับ มีพวกข้างปานมั่งไอ้อมไข่มั่ง นะครับ ปลาดักทะเลมั่งนะครับมาตกแถวนี้แหละมาตีหมึกแล้วก็จะเดินชายตรงนู้นนะครับ บรรยากาศสำหรับคนที่ชื่นชอบตกปลานะครับ เราก็ บรรยากาศนะครับ ไม่ได้หวังมากจะได้มากอะไรหรอกครับ มันคือความสุขของแต่ละคน นะครับ ไม่เหมือนกัน เอาบรรยากาศชิวๆนั่งจิบเบียร์เย็นๆนี่ครับ อยู่บ้านก็ร้อนครับนะสำหรับคนที่สายแบบชอบชิวๆนะครับ เปมาผูก มีเบียร์เย็นๆมาแล้วก็มาตกปลา มีคันเบ็ดก็มาตกปลา นะครับ สบายๆครับ ตกได้ครับไม่มีใครว่านะครับ แถวนี้ นะครับ สบายๆทางลงก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้เขาจะเรียกหาดหินเก้ง นะครับ ลงได้สบาย ตรงนี้ก็จะเป็นซากเรือผุพังที่เขานำมาจมไว้นะครับ เหยื่อกุ้งนะครับ แล้วแต่ นะครับ ส่วนมากมาที่นี่จะใช้เหยื่อกุ้งกัน นะครับ เหยื่อกุ้งง่ายที่สุดแล้วครับ เหยื่อกุ้ง เหยื่อหมึกนะครับ จะมีปลา โอ้ ออดแอดเห็ดโคนได้หลายตัวนี่ ออดแอดนะครับ แค่นี้ก็หรูแล้วครับปลากับข้าวนะหาแบบง่ายๆครับไม่ต้องไปซื้อเขา ครับหากินได้นะครับ วันว่างๆสะดวกสบาย หากินตามชายฝั่งสำหรับคนที่ชอบนะครับ ชอบในแนวตกปลา ตัวนี้ปูหินกำลังออก นะครับ ปูหินกำลังออกช่วงเย็นๆครับช่วงเย็นๆ นะครับช่วงเย็นตอนมืดเวลาเหมือนที่ผมมาถ่ายคลิปตอนกลางคืนนะครับมาจับปูก็จะมาจับตามโขดหินตรงนี้นะครับพอมืดๆมันจะออกมาหากินตามซอกหินตามอะไรนะครับ จับกลางคืนจะจับง่ายครับ เบียร์หมด นะครับท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบนะครับกับบรรยากาศ นะครับที่ชอบตกปลา นะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะครับสำหรับ ยืนบนชายฝั่งนะครับแล้วก็ตก จะเป็นชิงหลิวหรือจะเป็นคันฝรั่งเรานะครับ ตกได้ครับมีปลาแน่นอนครับ นี่แค่ยืนชายฝั่งก็ได้กินแล้วเนี่ย นะครับ ง่ายๆปลาอาจจะไม่โต นะครับเป็นเห็ดโคนข้างปาน ออดแอด นะครับ เป็นกับข้าวอย่างดีเลยไหน นี่เห็ดโคนโอ้มีหลายตัว ข้างปานนะ ปานแอด แอดเดี๋ยวเสียวมันทิ่มมา เห็ดโคนนะครับตัวไม่โตแต่ก็โอเคครับ กินได้ ทอดกรอบๆสดน้ำครับ กับข้าวอย่างดีนะ ต้องไปซื้อปลาทูเขานะครับกินปลาสดเรานี่แหละ นะครับหาได้ยังไงก็กินอย่างนั้น ระวังลื่น ลื่นเก็บนะครับตรงนี้มันจะเป็นหินคมนะครับ เวลาเดินต้องระวังนะเป็นขี้ตะไคร่นะครับ นะ ตรงนี้ครับจะเป็นขี้ตะไคร่นะครับเพราะว่าน้ำมันท่วมนะครับน้ำขึ้นไปยันนู่นแต่ ตอนนี้คือเราลงมายืนได้ก็เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันลงนะครับ น้ำมันลงหินก็เลยโผล่ เราก็สามารถเดินลงมานี่เพราะว่าน้ำจะขยับลงไปตรงนู้นครับ คนที่เขากำลังหาหอยกันอยู่ตรงนู้นตรงหัวโขดนู่นนะครับ น้ำจะขยับลงไปอีกตรงนี้จะแห้งเดินได้เลยนะครับสามารถมองเห็นพื้นดินได้เลยตรงนี้นะครับ มันจะเหลือประมาณ น้ำแค่ประมาณแค่ตะตุ่มนะครับก็จะเป็นถ้าน้ำใสๆไม่มีคลื่นก็จะเดินสามารถจับพวกปูหิน นะครับปูหินปูก้ามแดงตาแดงอะไรได้หมดนะครับ ตอนเย็นมันจะออกมาตามชายหินนี่ครับเยอะมาก ก็เราก็หาอยู่หากินนะครับวิถีชีวิตคนริมน้ำ นะครับสบายๆก็ไม่มีอะไรมากครับนะคลิปนี้ก็ นะครับ เพียงบรรยากาศยามเย็นๆนะครับสำหรับสายตกปลา ที่ชอบบรรยากาศชิลๆนะครับ บรรยากาศ ให้แม่บ้านเขาตกไปก่อน นะครับ หลังจากเสร็จตรงนี้เสร็จก็จะกลับบ้านทำกับข้าว นะครับ แค่นี้ก็คือความสุขแล้วครับ ระวังลูกระวัง มันลื่นมันลื่น น้ำลงเยอะเนี่ย เดี๋ยวหน่อยก็ได้ต่อยหอยนี่แล้ว หาหอยนางรมนู่นแล้ว นะ นะกำลังลง